วันนี้ก็มาซื้อกับข้าวนะคะ พี่น้องก็ ดูแผนกต่างๆเนาะ นี่นะคะ ซื้อกับข้าวอันนี้ก็แผนกขนมปังแล้วก็จะเป็นขนมปังที่แห้งแล้วก็บดผสมนี้ค่ะก็จะทานกับนมอะไรพวกนี้นะคะนี่ค่ะ พวกนี้จะอร่อยค่ะอร่อย จะทานกับนมพวกนี้นะคะนี่ค่ะ ตอนเช้าๆเนาะก็เป็นอาหารฝรั่งหลากหลายเมนูแบบนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ผลไม้รากไม้ต่างๆก็ จะมีอยู่ในนี้ผสมเรียบร้อยนะคะ ก็ จะกินกับนมเนาะกินกับนมเนี่ยแบบนี้นะคะนี่ แบบนี้นะคะจะกินกับนมเนาะ วันนี้เราก็ ไปทำงานก็เลยแวะ แวะซื้อกับข้าว แวะซื้อกับข้าวนะคะ ตอนนี้เราหา แผนก มาม่า ได้มาม่าสองห่อค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาม่าสองห่อเนาะ มาม่าสองห่อ เราว่าเราจะแกงเนาะ มาม่าสองห่อแล้วก็ได้อะไรอีกเนาะ ก็ เรามีมะพร้าวแล้ว ได้มาม่าสองห่อพี่น้องเดี๋ยวไปต้มมาม่าเนาะตอนเย็นสดร้อนๆแก้เหนื่อยเนาะทำงานเดี๋ยวเราไปแผนกไทย แผนกไทยเราก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ เอาแค่นี้ก่อนแหละ เพราะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ มะพร้าวเราก็มีแล้ว นี่ก็คือแผนกไทยนะคะ ก็จะมี หลากหลายอย่างเนาะนี่ น้ำปรุงน้ำปลาอะไรก็มีหมดนะคะพี่น้อง ตรงนี้ แล้วก็จะมี ไอ้นี่ก็จะเป็นแบบ